สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาในเกมใหม่ครับ Boomz Origin จริงๆผมก็เล่นแอบเล่นมา2 วัน 3 วันแล้วแหละ ครับซึ่งผมไปเจอด่านหนึ่ง ที่ผมว่ามันน่าจะผ่านกันยากและหลายๆคนก็ยังไม่ผ่านนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าเราทำคลิปลงไว้ดีกว่า เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นด่านไหน ตอนแรกเราก็กดมาที่สถาบันดันเจียนฝึกนะครับ แล้วก็ไปที่หนทางกุนซือ แล้วก็เนี่ยครับการประลองบนถนน เป็นด่านที่ ผ่านยาก เหมือนกันถ้าคนไม่รู้นะครับมัน สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับคลิปนี้ เราก็เข้าไปเลยครับ มาถึง เราจะเจอกับหุ่นยนต์ตัวนี้ แล้วมันจะโจมตีเราตัวนี้มันสามารถโจมตีเราให้ตายได้ภายใน2 เทิร์นเลยนะครับ แต่ การที่เราจะรอดนั้น เราต้องเดินหน้ามาครับ เดินหน้ามาตรงนี้ แล้วก็ตั้งมุม 73แล้วเราก็ยิงไปที่แรง 71โอ้นี่ 72จะโดนหรือเปล่านะ อ๋อโดนครับ ส่วนใหญ่ถ้าแรง 71เนี่ยจะพอดีเลยนะครับ เราก็จะยิงไปอย่างนี้เรื่อยพอมันโจมตีมามันก็จะติดที่หินตรงนี้เห็นไหมครับ มันก็จะโจมตีเราไม่ได้ แล้วก็มุมเดิมแรงเท่าเดิมเลยครับ แช่อย่าเพิ่งใช้นะครับแช่นี้เราจะเอาไว้ใช้ใน turn ที่ 8เพราะ turn ที่ 9มันจะยิงนิวเคลียร์ใส่เรา ตอนนี้เราก็ยิงไปเรื่อยๆเลยครับ นี่มาแล้วครับ turn ที่ 8เราก็ กดแช่แล้วก็ยิงใส่ตัวเองเลยครับ นี่ครับมันยิงนิวเคลียร์มาแล้วเราจะไม่เป็นอะไร นี่ถ้าไม่เอาไม่แช่ตัวเอง เราตายเลยนะครับ เราก็มุมเท่าเดิมเลยครับ แรงเท่าเดิม ยิงไปได้ยาวๆครับ เห็นไหมครับเนี่ยมุมนี้แรงเท่านี้จะยิงได้ตลอดนะครับ เราไม่ต้องขยับแรงเราไม่ต้องทำอะไรเลย ยังไงก็เราพยายามฆ่ามันให้ได้ก่อน turn ที่ 19 นะครับ เพราะว่า turn 19 มันจะยิงนิวเคลียร์อีกหนึ่งรอบ เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับผ่านไปแล้ว หลายๆคนผมว่าลงด่านนี้หลายรอบมาก สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้จบขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วส่วนด่านอื่นใครอยากรู้ด่านไหนแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาทริคดีๆมา บอกอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ หากชอบคลิปนี้ รบกวนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ